ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่า วันนี้เรามาดูบรรยากาศยามเย็นนะครับ ตลาดช่วงโควิดเป็นยังไง แต่ละคนก็จะขายตามหน้าบ้านนะครับ นี่เราจะพาเดินเข้าไปดูว่ามีอะไรน่ากินกันเนาะ ครับ แม่ค้าทุกคนอ่า นะครับ มีผักบุ้งนะครับ
ดูดูดูพระคุณตา
ผักบุ้งเนี่ยครับ มี สวยๆครับ ผักบุ้งสวยๆ นี่ นะครับ ดูบรรยากาศยามเย็น เนาะมาจับจ่ายซื้อของ ครับ
ดีเนาะมันตรงเทียบไหน
นะครับ ก็มีถั่วดินบ้านเองบ้านโคราชโคราชโคราชก็เรียกถั่วดินนะ ครับ นะครับแม่ค้าเนาะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำพริก มีแกงสำเร็จรูปครับ ตอนเย็นๆออกมานะครับ ขนมหวาน นี่ครับ เป็นแกงสำเร็จรูป ออกมา
อันนี้มีต้มหวานสะเดา
นะครับ อยู่นี่แหละครับ สี่แยกทางเข้าดอนชะแง่เลยครับ ครับ มีทุกเย็นนะครับ ช่วงนี้ นะครับ แม่ค้าแม่ขายนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นกล้วยมะม่วง นะครับ บ้านเองนี่คนโคราชนี่เขาเรียกดอกสลิดเนาะ อันนี้ก็ไข่มดแดงครับปลาสด นะครับ ออกมานี่ก็จะเป็น ผักสด ไข่มดแดงนี่ไข่มดแดงสอยมาใหม่ๆเลยนี่คนบ้านเองกินดี นะครับ เอาไปทำไข่ทอดก็ได้ ไข่เจียวไข่มดแดงนะครับ มาทางนี้ก็จะเป็น นี่ครับ ไก่ย่าง นะครับ ของย่างทุกอย่างนะครับ เข้ามาดู นะครับ มีมะม่วงนะครับ
เอาสามสิบบาท
อันนี้จะเป็น
นะ
โลสามขีด
มะม่วง ครับ
สามสิบบาท
โลหนึ่งยี่ห้าบาทสามขีดให้ห้าบาท
สามสิบบาทเนี่ย
ก็ได้ขายครับ
จ้ะสามสิบบาท
จับจ่ายซื้อของกันตอนเย็นนะครับ
อ่าอืม
ตลาดตอนเย็นครับ ออกมา มีตับย่าง หนังไก่ย่าง
โอ้ยเดี๋ยวญาติพี่น้องมา
ตูดไก่ย่างครับ
เอาอีกแค่สองหน่วยก็ได้นะ
ครับ
มา มาช่างรวมกันเลย
ครับ แล้วนี่ก็ มาถึงตรงนี้นะครับ เราก็ออกมาแล้วก็จะมีร้านค้าอยู่ด้านหน้านะครับ นี่ก็จะมีแกงสำเร็จรูปนะครับ มีแกง น่ากินครับน่ากิน แกงแต่ละอย่าง เนาะ นี่นี่ของหมักของหมัก นี่ของชอบเลยนี่ ปลาดุก ต้มหม้อปลาร้า นี่แหละคนบ้านเพชรบำเหน็จนรงค์กิน ครับ เนาะ ดูดูไปใครหิวก็ออกมาซื้อเอาเด้อ ครับ ขายหน้าบ้านขายหน้าบ้านมันครับช่วงโควิดไม่ได้ออกไปไหนเนาะ ครับทางนี้ก็จะเป็นขนมหวานนะครับ นี่ครับกล้วยบวช นี่ครับ บัวลอยไข่หวาน ครับ กะทิแตงไทย ผัดหมี่ นะครับ มีหมดครับ เต้าส่วน สังขยาครับ แล้วก็ด้านหน้าเนาะครับมีตะโก้ นะครับก็จะจัดเรียงไว้ นะครับ มาร้านนี้ก็จะเป็น น้ำพริกกะปิ
ไข่ตุ๋นค่ะ
ครับน้ำพริกกะปิ ไข่ทอดชะอม
ตุ๋น
อันนี้ของอร่อยของอร่อยนี่ครับนี่ครับดูดู นี่ครับไข่ตุ๋นน่ากินครับน่ากินใครสนใจเข้ามาเลยครับนี่เส้นตลาดบ้านเพชรนี่เลยขายหน้าบ้านขายหน้าบ้านมาครับตลาดปิดทุกตลาดนะครับ แต่มาด้านนี้ก็จะเป็นพวกไก่ทอดครับ นี่จะเป็นน้ำเต้าหู้นะครับใครสนใจเข้ามา อันนี้จะเป็นน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกนะครับ มีเต้าหวยเต้าถึงนะครับ มีหมดครับ สังขยา ขนมปังสังขยานะครับสนใจเข้ามานี่ครับเส้นตลาด บ้านเพชรนี่แหละครับจากคำปิงไปนี่เลยบ้านชวนครับ ด้านนี้นะครับด้านนี้ด้านนี้ร้านนี้ นี่ทอดมันครับทอดมัน ทอดมันร้อนๆนะครับนี่เข้ามา ครับ ขายหน้าบ้านขายหน้าบ้านมันครับนี่ช่วงนี้เข้ามาเลยเส้นบ้านเพชรบ้านชวน นะครับ เป็นกากหมู นะครับ ร้านพิกัดร้านก็อยู่ที่ตลาดสดบ้านเพชรนี่แหละครับ นี่จะเป็นเนื้อตากแห้งหมูตากแห้งครับเนื้อแดดเดียว
นะคะม่วง
ครับนี่มะม่วงครับมะม่วง
มะม่วงใหญ่หน้าโมเขียวเสวยจ้าโลยี่สิบบาทจ้า
ครับมะม่วงเขียวเสว ยโลละยี่สิบแม่ค้าบอกแล้วนะอืมโลละยี่สิบขายอย่างถูกว่ะ
ดูลูก
นี่ละของบ้านๆเดี๋ยวนี้เนาะ
ดูลูก
เออของบ้านๆนี่แหละนำเสนอ คนบ้านทุ่งฝุ่งกรกฎนำเสนอให้เห็นเลยเดี๋ยวนี้ครับมาทางนี้ก็จะเป็นไส้กรอกนี่ครับ ไส้กรอกนี่ครับ
ไม่ใช่ใจ
ไส้กรอกเลยครับนี่ เส้นละห้าบาทสิบบาท
บาท
ครับนี่
มาเดมาเด
นะครับ ร้านนี้ก็มีครับนี่นี่มะม่วงครับมะม่วง
ม่วง คนรักสัตว์ครับตรงนี้คนรักสัตว์
ครับ ครับ อันนี้ก็มีเตา
เต่ากินไม่ได้แต่เอาไปปล่อยได้
ครับ เอาเต่าใครซื้อเต่าสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกก็ซื้อไปปล่อยเอาเด้อจิมาซื้อเอาโลด
มีแต่สัตว์น้ำทั้งนั้นแหละแถวนี้
ครับ อันนี้ก็เป็นปลาเป็นหอยเชอรี่ครับ
หอย ปลาไข่
นั่นไปแล้วก็เข้ามาดูกันเด้อครับเด้อ ครับนี่ก็จะเป็นแกงร้านใหญ่ครับนี่ร้านนี้ขายดีร้านเจแมมโภชนาครับ นี่ร้านนี้ จะมีพวกเครื่องดงเครื่องดื่มอยู่ด้านในนะครับเด้อเข้ามา แล้วก็จะเป็นขายแกงสด พวกนี้แกงสำเร็จรูปกับ หน้าตาน่ากินครับ อะไรอย่างนี่แกงขี้เหล็กครับ แกงเขียวหวาน ครับ มองมาไกลๆนู่นก็มีมีหลายอย่างครับมีหลายอย่างใครสนใจเข้ามาเลยครับ
ลืมไปละเนาะ
พะโล้ครับ น่ากินครับน่ากินทุกอย่างเลย พะแนงครับ อันนี้เป็นพวกพัดครับ ออกมา หมูทอดนะครับ อาหารน่ากินทุกอย่างครับ ต้มจืดร้อนๆต้มจืดฟักเอ่อมะระครับมะระยัดใส่ แม่ค้ากำลังตัก น่ากินครับน่ากิน มามาเลยครับนี่พิกัดบ้านเพชรนี่เลยตลาดบ้านเพชรอันนี้ร้านนี้ขายประจำทุกวันเด้อครับเด้อเข้ามาได้ เจ๊แหม่มโภชนา อยู่นี่เลยครับพิกัดนะครับ ออกมานะครับ ก็จะเป็นทางยาวออกไปทางนู้นเลยครับ แม่ค้า จะอยู่หน้าบ้านใครหน้าบ้านมันเลยครับ เข้ามาด้านในนี่ จอดหน้าถนนแวะซื้อเนาะครับ ครับ จะตรงออกไป ครับ เนาะครับ นี่แหละครับวิถีคนบ้านๆหากินกับข้าวตอนเย็นเนาะครับเนาะ ครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ คนบ้านทุ่งกุ้งกรกฎครับสวัสดีครับ